ค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวเป็นบ้านกันนะคะ ก็นี่ก็จะมารีวิวเป็นสวนนะคะนี่นะ คือเราอาจจะแบบแพนกล้องเร็วอะไรประมาณนี้นะคะ โหคือแบบวัชพืชเยอะมาก ยังไม่ได้ตัดหญ้านะคะ นี่เป็นคุณย่านะคะ นี่ก็คุณย่านะคะ
ไปบอก
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย
ร้อนแดดร้อน
โอเคก็นี่นะคะ
คฤหาสน์ที่รกไปด้วยหญ้า
อันนี้เป็น ตัวบ้านแล้วก็จะมีเป็นลานจอดรถนะคะ นี่นะ ก็แดดส่องมาเพิ่งเลิกเรียนนะคะ ประมาณบ่ายสามครึ่งสี่โมงอะไรอย่างนี้เนาะโอเคค่ะ ก็ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นแบบวัชพืชซึ่งแบบนกอะมันมาอึไว้แล้วคือมันขึ้นแบบเยอะมากๆแล้วเคยถมดินไปเป็นสิบรอบตรงนี้เป็นพระรามแปดเราแบบบ้านนี่มุมดีมากเห็นพระรามแปดก็จะมีเป็นต้นกล้วยคือแบบสวนเริ่มรกแล้ว แล้วก็มีเป็นต้นหูกระจง พวกนี้นะคะ เป็นต้นหูกระจงหมดเลยนะ นี่นะ กล้องไม่โฟกัสอะเออพวกนี้เป็นต้นหูกระจงหมดเลย นี่นะคะ จะเป็นตุ๊กตาน่ารักไหมล่ะโอ้นี่มีเป็นหมาน้อยนะคะ โอ้ยกล้องไม่โฟกัสเลย ตรงนี้นะคะจะเป็นหูกระจงนะ ก็จะมีเก้าอี้นั่งพักอะไรอย่างนี้ ก็มีเป็นบ่อบัวนะคะ
มะม่วงมันชิดกันไปเนอะ
น้ำเต็มเลยในนี้
มันแย่งอาหารกันมันเลยไม่โต
เดี๋ยวเราจะเทน้ำกันนะคะ เพราะว่าน้ำมันเยอะแล้วเดี๋ยวเป็นแหล่งสะสมของยุงลายค่ะ
เหมือนคนเหมือนกันนะนะ ถ้าไม่มีอาหารมันก็
อุ้ยฝนมันตกนะคะ
ร่างกายมันก็ไม่
อ๋อ นี่
มันก็ไม่ smart สวยเพราะมันไม่มี
นี่นะคะ โอ้ยปวดมือ ดูสิ มือเลอะเลยอะอืม กล้องไม่โฟกัส โอเคค่ะ ก็ตรงนี้จะเป็นต้นไม้นะคะ จะมีเป็นเปลสองอัน สีแดงกับสีเหลือง แล้วก็มีเป็นชิงช้าค่ะ ก็มีเป็นแบบที่
พูดอยู่กับใครอ่ะพูดอยู่คนเดียวเหรอเดี๋ยวนี้
แบบที่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเป็นต้นไม้ มีเป็นรั้วกั้นค่ะ ตรงนู้นเป็นบ้านย่านะคะ โอ้ยกล้อง นี่ตรงนี้เป็นบ้านย่านะคะ โอเค ก็นี่เป็นต้นเฟิร์นนะคะ ดูสิ ไอเนี่ย เต็มเลยสปอร์มอะไรประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวบ้าน แล้วก็ โอ้ยมือยังเหลืออยู่เลย เป็นต้นหูกระจงที่แบบปลูกเอาไว้อะ คือแบบปลูกไว้เยอะมาก ก็มีเป็นต้นอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ก็มีเป็นคุณนายตื่นสายเต็มเลย นี่แขวนเอาไว้ แล้วก็อันนี้คุณย่ามาแขวน คือมีคนบอกอยากให้รีวิวในบ้านแต่คือบ้านมันรกมากอะ แบบรกคือแบบรีวิวไม่ไหวอะขนาดนั้นเลย ก็ไม่รกมากหรอกแต่ว่า นั่นแหละ เฮ้ยกล้อง กล้องไม่โฟกัสอะโอ้ยช่างเถอะ โอเค ตรงนี้จะเป็น กระบองเพชรที่เราได้ปลูกไว้แบบต้นเล็กๆนะคะแล้วนี่ใหญ่มากก็มีเป็นอันนี้นะคะนี่นะเห็นปะ แล้วก็มีเป็นตัวนี้อะต้นนี่แบบใหญ่มาก นี่นะคะแล้วก็มีเป็น ต้นแบบนี้นะ เคยแล้วก็มีเป็นความตายไงเป็น เฮ้ตรงนี้นะคะเป็นหลุมที่แบบพ่อเราขุดไว้แล้วแบบ เอาไม่ใช่พ่อเราขุดแบบจ้างรถมาขุดนะคะแล้วก็ ตรงนี้แบบเหมือนแบบ ยังไงบอกไม่ถูกเอาพลาสติกมารองให้น้ำฝนมันลงมา เนาะแล้วแบบ <gasps> พลาสติกมันบางเกินไปมันขาดก็เลยไม่มีน้ำนะคะ คือบ้านเรานี่บางมากอย่าให้น้ำท่วม <gasps> มัน คือตอนนั้นปีน้ำท่วมนะคะ ปีห้าสามเราหนีไปเชียงใหม่ทิ้งบ้านไว้ <laughs> โอเค ก็จะมีเป็นแบบ ทาง นะคะแล้วก็มีนี่ด้วยนี่ อันนี้เป็นของขวัญนะคะ ที่เพื่อนให้ตอนวันเกิดเนาะ จริงๆเพื่อนให้ต้นไม้อื่นแล้วก็ใส่ดินมาไว้แต่ตอนนี้เราเอาน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงกล้องเลยเราเอาน้ำไปใส่ <laughs> แล้วก็เอาต้นความตายหงายเป็นมาใส่แล้วมันก็ อยู่ในน้ำได้แบบใส่ไปเยอะมากนะแต่คืออันนี้มันทับถมกัน เหลืออยู่ต้นเดียว ค่ะ ก็นี่นะ อันนี้เป็นเหมือน ตรงนี้นะคะเป็นเหมือนสนาม สนามเล่นอะไรอย่างนี้ก็จริงๆมีรถสองคันแต่ว่าอีกคันหนึ่งพ่อพ่ออยู่ที่ทำงานนะคะ โอเคค่ะบรรยากาศก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ด้วยใต้คลิปนี้เลย บ๊ายบายค่ะ